การล้างชิ้นบอนสีนะคะ แล้วก็ใส่กระชอนแบบนี้ แล้วก็เปิดน้ำใส่ ล้างให้ทั่วเลยนะคะ ล้างเอาแบบว่าให้มัน เรามั่นใจว่า สะอาดที่สุด ก็คือไม่ให้มี ยางติดเลย ให้เราล้างให้ยางเขาออกให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ ล้างเลยนะคะ ให้รู้สึกว่าสะอาดที่สุดเลย ไม่มียางอะไรติดค้างเลยนะคะ โอเค พอเราล้างเสร็จแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นใสๆ คือไม่มีเมือก ไม่มีแป้งติดละ พอเราล้างเสร็จนะคะ เราก็เอาชิ้นหัวที่เราล้างนี่แหละค่ะ มาผึ่ง อันนี้เป็นกระดาษลังนะคะ กระดาษลังหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะ วางน้องลงไปเลย แล้วก็วางผึ่งไว้ อันนี้ทำไว้เยอะเลยนะคะ นี่เวลาผ่าก็จะผ่าหลายๆตัว เนี่ยค่ะ แยกประเภทด้วยนะคะ เขียนชื่อติดไว้ด้วย เวลาเกิดขึ้นมาจะได้รู้ ว่าที่เราผ่าไปต้นนี้คือชื่ออะไร อย่างนี้นะคะ ผึ่งไว้จนน้องหมาดๆนะคะ ไม่ต้องแห้งนะคะ คือหมาดๆ ก็คือให้กระดาษ ตัวกระดาษลังที่เรารองอ่ะ พอเราดันน้องออกเนี้ย ก็คือกระดาษแห้งอะค่ะ ก็คือใช้ได้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาไป ใส่กระปุกเพาะในพีทมอส ติดตามในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ